เอาเลยไป
หัวเราะร้องไห้
อยากดู
เสียฟอร์มผิดหวังท่าทางอะไรไม่รู้เยอะแยะ ภาพจากคลาส acting ของครูเงาะ ตรงห้องเปียโนอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวเถอะ
มาเร็ว
เอาเร็ว
เวลาของเราหมดแล้ว
เร็วอยากเห็นตัวเอง
เอาก็ได้
แคทสนุกแคทตั้งใจแคทร้องเพลงตาแข็งแคท
เดี๋ยว
ฟังคอมเมนต์
แค่ฟังคอมเมนต์ค่ะ เนี่ยแคทแล้วครูก็จะพูดว่าเนี่ยแคทดูตัวเองสิลูกตอนนี้ขมวดคิ้ว แล้วอีกสักพักก็
ลุกร้องเพลงท่อน
เงี้ยว
แล้วก็ แคท ตอนกลางคืนค่ะ เขียนโพสต์อิท ให้ทุกคน โอ๊ยดูสิแคทเขียนให้เขาอีกแล้วเขาไม่ใช่
เขียนชื่อผิดนะ
แคทเขียนผิดแต่แคทลืม แล้วก็
ไม่ต้องขนาดนั้นเถอะ
ชอบ
แล้วก็ แคทเวลาเหวี่ยงค่ะ
สายตาใช่เลย
แล้วก็เวลาร้องเพลง ตะวันอันนั้นร้องไงนะ
อ๋อดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรง
มีถอยแรง แล้วก็ตาแข็ง
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่ง
ภาษาอังกฤษร้องว่าไง ภาษาอังกฤษ ท่อนแรก
ถูกรีโมทกดออกมา
แล้วก็เวลา อย่างร้อง ไงเดียกินข้าว เวลาบาร่ากินไอติม แน่กินไอติมอีกแล้ว บอกว่าไม่กินเอามาเอามาเอามาเดี๋ยวนี้เลยเอามาเอามาเอามาแล้วก็แย่งของเขามาค่ะ
<laughs> จบโอเค ต่อไป
ผมทำน้องแคทนี่งง
ไม่เห็นยากเลย
โอ้ยน้องแคทเหรอ
เบย
พี่ใครอยู่กับแคทอะ
มีอยู่คืนนึงนะคะ
ค่ะ
ที่ปิดตานะคะ หนูก็สวดมนต์อยู่หันมา ละเมอค่ะ เบปากใส่หนู
แล้วเปิดมา
เปิดตาลืมอย่างเงี้ยค่ะมาอย่างเงี้ยแล้วก็
แสดงว่ายังไม่ดึกมากเพราะหนูยังไม่นอน หรือดึกแล้ว
ทุกคนนอนแล้วค่ะแต่หนูกำลังสวดมนต์อยู่แต่แคทเข้ามาใส่มนต์ใส่หนู
ใส่มนต์ใส่หนู
แล้วก็ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย ดูสิเป็นแผลอีกแล้วว่ะโอ๊ยเนี่ย พี่เนทดูสิพี่เนท แล้วก็ตอน ร้องไห้ตอนนี้
ผม
นั่นแหละแคทว่า ไม่ใช่แล้ว
ผมก็ขึ้นอยากนี้นะดูดิ
แคทท้อมากเลย ไม่
มีดีไหม
มาหลายครั้งแล้วแคทท้อ นะคะ
ดูดิ
แล้วก็เวลา ที่บาร่าอยู่ตรงกลางโต๊ะอาหารใช่ไหมคะ อ่ะทิชชู่ค่ะทิชชู่ ทิชชู่เมียวก็เลยเอา บาร่าอย่ากินดิน้ำเย็นน่ะเอามานี่ แล้วพอบาร่าด่ากลับก็จะ แล้วก็วันที่ มันแค่เนื้อวัว ป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วแคนไม่กินเนื้อวัว ป้าแจ๋วคะแคทถือมากเลยอ่ะ ป้าแจ๋วแคทกินเนื้อวัวไม่ได้จริงๆอ่ะ เนื้อหมูลูก
ยังออกยังออก
เหรอคะ เนื้อหมูเหรอคะ น้องแคทไม่กินเนื้อวัวไม่ได้ค่ะคุณป้าแจ๋ว นะคะ แล้วก็ตอนที่
เยอะ
เวลาน้องแคทจะหน้าเพียงๆสักหน่อยก็จะเป็น แล้วก็ตอนร้องเพลง ชุกลุกชุกลิกร้องเริ่มแรกว่าไงนะ
คิดถึงเธอเมื่อไรแค่คิดจะไปนะ
แล้วก็
ยังไงนะไงซ้อมหน่อยดิ
คิดถึงเธอเมื่อไรแค่คิดจะไปนะ
ตาแข็งตาแข็ง
ยังไงนะแค่
เจไปก่อนเนี่ยไม่อ่านแล้วก็จะเป็น
เออ
ใจฉัน
จะกระดุก
จะกระดิกอยู่อย่างนั้นจะกระดิกไปหาเธอ
ตาแข็ง
มันนะเธออย่างนี้
ซ้อมเต้นกันทำไม
แล้วก็ตอนที่คุณครูง้อให้ทำหน้าทุเรศ
ดู
เอาอีกลูกอีกลูก แค่ทุเรศกว่านี้อีก ก็เอาใบไม้มาให้ในปาก น้องแคทร้องไห้ทำไม ใบไม้พี่ก้อยเคี้ยวแล้ว แล้วก็ร้องไห้ค่ะ
โอเคจ้ะ
จะพอกันสนุกสนานขนาดนี้
น้องแคทก็ ร้องเพลงก็จะแบบ หน้ายิ้มแต่ตาแข็งไง
เออดีโซ่ดีดีมาแล้วมาแล้วนั่นแหละ
แล้วก็
อารมณ์มามาหายหาย
ก็ บาร่าแคทโกรธแล้วนะ คุยด้วยละเดิน
ตัวอะไรนะ
ท่าเดินท่าเดิน
ท่าเดินของแคทก็ เดินแบบนางสาวไทยครับ
แต่จะไม่เป็นธรรมชาติถูกต้อง
แล้วก็ ชอบ พี่โซ่เนี่ยไม่สบายกินยาไหมเดี๋ยวแคทเอาให้ พี่ไบร์ทกินน้ำแอปเปิ้ลไหมกินน้ำแอปเปิ้ลไหมเดี๋ยวแคทไปทำให้
เอาเลยลูก
แล้วก็ น้องแคทเหรอ
หัวเราะหรือถ้า ดีใจ
เวลาเขินก็เขาจะแบบเดินออกไป เดินไปตีครับ ฮ่าหัวเราะ
โดนคอมเมนต์น่ะโดนคอมเมนต์
ลืมสีหรือเปล่า
แล้วหัวเราะก็
ลิงเลย
โอเค
เอามาแล้ว
ไปยัง
บายมันจะเปิดท่านี้กันอย่างนี้
ต่อไปจะเป็นไบรท์นะ
โอ้สบายเลยไว้อะ
สบายเลย
ถ้าทำเยอะอะ
นี่ตา นี่เขามี detail ที่ดวงตา
ใช่นะ
ตำรวจหญิง
อะไรเต้นไม่เป็นละ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ถ้าแบบ
หรือคำพูดประจำ
สมมติ พี่ไบร์ทอ่ะ
คำพูดประจำมีอะไรไหม หรือเวลานอยเวลาโดนคอมเมนต์โดนครูว่า
วิ่งเข้าห้องน้ำ
วิ่งเข้าน้ำวิ่งเข้าน้ำ
เบย
แล้วมันจะเห็นไหมว่า อยู่ห้องน้ำหญิง
มือมองดูซ้ายน้ำวนไง อย่างเงี้ย มือมองดูซ้ายน้ำวน เมื่อมองซ้าย
เพลงนี้แคทร้องดีนะพี่ไอพี่ไบร์ท
ลินจบ
จบซะงั้น
คุณ
หมดเวลา
เอาหมดแล้ว